เดี๋ยวพาไปดูมันก็บ่อเลี้ยงแปะเนาะ ป่อคูดเองกะบ่อเลี้ยงแปะนี่
เอาตังเขารถจกมาจกให้
อ๋อ มีครบหมดเนาะ
<laughs>
แปะหมูเห็ดเป็ดไก่ ข้าวกับปลูกเองเนาะ
เราปลูกเอง เดี๋ยวนี้ผมมีแต่ตะควาย
อ่าแค่เหลือแต่ควายนะกะควายมีแต่ว่าตายไปแล้ว
เออผม เออผมมีแต่ควาย แต่ก่อนละควายก็มี
อืม อันนี้กับแน่อีกป่ะเนาะ
เออแม่นไข่ไข่สวนลงมานี่
ตั้งแต่นู้นลงมา
เออกัน
ครึ่งหนึ่งนะมั้งเหรอ
เออไข่สวนลงมาแม่นว่า
อ่า
ไข่สวนขึ้นเมืองอะไรมันของคนอื่นคนอื่น
อ๋อ แห้งช่วงนี้แล้วแหนมนี่มาจากไหนป่ะ
น้ำนี้มาจากห้วยเป็นห้อมภูเลย
อ๋อป่ะต้องไปเปิดเอาแหนมออกมาป่ะ
ว่ามาไหลมาธรรมศาสตร์
อ๋อถึงฤดูจะไหลมาเอง
เออไหลมาเอง
อ๋อ ช่วงนี้หมดแน่มันมันก็แห้งมาเนาะ
เออ น้ำนี่มันแห้ง ถ้าฝนตกมาหลายแล้วมันพื้นป่าซุ่มแล้วมันก็มีอันไหลมาเอง
อ๋อ โอ้ ตีกว้างขนาด
บอกว่าอยู่อันอยู่ไทยอยู่บ้าน
ครับ
บ้านพ่อพ่อปู่พ่อ เขานั้นอยู่โนนภูสูงกับน้ำไหลอยู่ไทย
น้ำไหล
เออน้ำไหลบอกว่า
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ <laughs> มันอยู่เขายังต้นไม้น้อยอยู่ยังบ่หลาย
อืม ครับ ที่เลี้ยงผึ้งบ่
เออเพิ่ง เขาเขาละ เอิ้นแมงดันนี่นะ
แมงด้าน
เออแมงผึ้งที่มันเอ็นหางอยู่ต้นไม้เนาะ
อ๋อ
<laughs> นี่แมงแมงดันเนี่ยมันอยู่อยู่ในโกน
อยู่ในนี่บ่อ๋อแน่นอนน่ะ
เออ
แล้วมีน้ำหัวกันอ่ะ
มี เฮ้ยตัวนี้ มันพอมีตัวลูกยังบ่มีน้ำหัวอันนี้นะ
อ๋อ อ๋อ นี่ป่อเลี้ยงไว้เนาะ
เออ
มีมีสองอันนี่บ่
เอออยู่เฮือนขึ้น อยู่เฮือนขึ้นแปด อยู่นี่
ที่ในเฮือนก็มี
เออเฮือนก็มี
อ๋อ
บ่เห็นว่า
ไม่เห็นแน่
<laughs>
มันได้สังเกตว่ะ
เออเอออยู่เฮือนก็มีอยู่โคกงัวก็มี
อืม
<laughs>
แต่ช่วงนี้มันมีน้ำหัวก่อนช่วงนี้
บ่บ่มีน้ำหัวยามนี้ตกเดี๋ยวนี้นะ
มันจะมีแยมนะครับ
มีแต่ตัวลูก
อ๋อ มันมีลูกมาแล้ว
พอเดือน เดือนหกหาเดือนเจ็ด
อ๋อหกเจ็ด
มัน มันจังจังมีน้ำหัว
อ๋อ
มันสร้างน้ำหัวขึ้น ยามนี้มันมีขี้นอนแน่หลายแล้วมันเอาเอาน้ำหัวบ่บ่ได้
อืม
น้ำหัวบ่บ่คัก
โอ้โหนี่เลยกะ
เออมีปลาแต่ตัวนี้
อ๋อ โอ้ จะแปลมันย่อยเนาะ
เออ <laughs> อันยังตัวน้อยหมดตัวใหญ่เป็นสำนี้
อืมมีปลาอะไรบ้างพ่อ
มีปลาในปลานิล
โอ้ปลาน้อยก็มี
เออปลาน้อย
ปลาน้อยปลานิล
อืมปลาในปลานิล
ปลาหลีมีก็พ่อ
ปลาปลาปากปลาเกล็ดแลบ
อืม
ปลาดุกนี่นี่
ลึกกว่าเนี่ย
บ่เล็ก
อ๋อมองเอวอ่ะ
เออ
โอ้เปิงให้จีนเดี๋ยวลูกแปะมาปล่อยลูก
เออว่าเออไปจีนะเออ ปีหน้าจะเอาปลามาให้เด้ออย่ามาปล่อย ตัวนั้นแหละยังบ่มีปลาหาก็เฮ็ด
อืมอันนั้นเป็นหินกะ
เออดินขาว
อ๋อดินกะ
เออแปลว่าดินอยู่อันคนลาวเขาเอิ้นดินดัก
ดินดาก
ดินดักขาว
ป่อก่อขึ้นมาบ่
เหนียวเดี๋ยวนั้นบอกแล้วจกจกออกมา
อ๋อ จกแล้วก็วางวางวาง
จกเป็นขุมออกมา
โอ้ ป่อเลี้ยงแปะขุนดีๆเอาไปขายเนาะโอ้
เออ ตะกบเออ
กบแก มีสองบอนะครับบ่
เออสามกับตัวพุ่นอยู่ห่างห่างนาพุ่น
อ๋อ
อยู่บนปุ่มดำๆพุ่น แล้วตัวนั้นล่ะมีปลาไหน ปลาไหนเลยเป็นปลาไหนพัน
อืม
ไปเอาเสื้อมัน ค่อนยามเดือนเจ็ดแล้วเขาเฮ็ดนาเอาน้ำใส่นาแล้วเขาขึ้นมาปล่อยแล้วเขา เอาอันสวยไข่อันดำๆน้อยๆนะ ไปใส่แล้วมันไข่สวยๆแล้วเขามาจะเอาขึ้นมาปล่อย
มาปล่อยในแนวนี้เลย
เออปล่อยเสนาเลย ปลาแนวพันธุ์เนี่ยนะพันเสื้อมันเอาเสื้อมัน เอาลูกมัน
อืมโอ้ดินขาวนึกว่าเป็นหิน
บ่แม่นหินดินขาว เหนียว
โอ
เหนียวจุดมือมันยังอื่นอยู่
้
ยังเพ่อยู่ จกออกมาเลย จนบ่ออกบ่วงแล้วจกเลย
อ๋อ ดินเลยนึกว่าเป็นหินป่ะ
มันบ่แม่นหิน
โอ้
แม่นดิน
อ๋อ ดูไกลๆก็นึกว่าหิน โอ้อันนี้จ้างรถจกมาจกเนาะ
เออจ้างรถจกมาจก
นอนแนมีเหรอ
น้ำนะมีตรงนี้ ความลึกนะแค่นี้
อ๋อ
แต่อันดินอันนี้มันมันไปแน่นอันนี้เนี่ยน้ำซึมหมด
อืม
แค่ว่าน้ำซึมมัน นี่ขึ้นมาแล้วเขา อาจอันนี้มันขึ้นมาเต็มนี่แล้วเออคัก
คักเนาะ
อืม
โอ้แจ้งรถจกเสียงกี่กีบนะ
รถจก <coughs> พอจางเฮ็ดทางนี่เนาะ เอามันเฮ็ดทางนี่ตั้งแต่พูดห่างบ้านมันมา ต้นแปะขึ้นมามาล่อมาวันนี้ แล้วเข้ามันตัวนี้
อืม
แล้วมาจุกตัวนี้ล่ะ หมดอยู่ เธอ น้ำมัน ปุ๋ย หมดสี่ล้านหมดอัน หมดแปดล้าน
เป็นแล้วนี่ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
แล้วค่าจ้างล่ะ
นะค่าจ้างทั้งมวลทั้งค่าจ้างค่าน้ำมัน
แปดล้าน
แปดล้าน
อ๋อโอ้ไม่เยอะหรอสมัยไหนเลยน่ะ
เออเออ ฮะก็ปีปีผ่านมานี่เลย
โอเค แปดล้านกับไม่เยอะนะ
<laughs>
หมื่นกว่าเนาะ
เออ
อ้วนอันนี้เปิดก็อยู่ตั้งแต่เด็กเนาะที่นี่เนาะ
อ่าตั้งแต่เด็ก
โอ้อันนี้ขึ้นไปนี่ของป่อหมด
บ่แม่น คันนี้เมืองของคนอื่นละมีแต่ไข่สวนท่านลงไปพุทธ
อืม ตั้งแต่นั่นไงที่รั้วนะบ่
เออ เออไข่สวนลงไป เลยอันนี้ไข่คลองอันเป้าขาวๆขึ้นเมืองฮันบ่แม่นละ
อ๋อ
ของคนอื่น <laughs> นี่นะแต่กองหันลงไป
อืม โอ้ถึงแน่ที่ปลูกข้าวให้สวยเนาะ
อ่า คุยด้วยหน่อย
ลองว่าข้าวแรงเนาะ ชิวขนาดใด ชิวชิว
<laughs>
เดี๋ยวรอตะวันตก
เออ
ตกภูนะก็เอางัวเข้าแหล่งเลยเอางัวเข้าคอกเลย
รอตะวันตก เออ เดี๋ยวเขาคอกเลย
ในลิแกเราต้องดูเนาะก็
เออมาดู <laughs> เออดูนั่นเลย
ดูนั่นเลย สัญลักษณ์จาก
อืม
ตะเวนตกรับไอ้ภูเขาเนาะ
เออ เออสัญญาณตะเวนท่าน
อืม
เบิ่งแต่ตะเวนท่าน <laughs> สัญญาณนั่นงัวเขาแหลก
จบ อันนี้โฮงตีเล็กเนาะ
เออของตีเล็ก ตีผ้าที่ ขวาน
โอ้มาได้ทำหลายปีแล้วกันเนี่ย
อ่าหลายปีแล้ว บ่มีแหงแล้วเฮ็ดบ่ได้ละ
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เครื่องมือดั้งเดิมเนาะ
อ่าเครื่องเดิมๆอันนี้
เอาไว้ขีดเนาะ
อืม คีบเหล็กเอาฮ้อนนี่เอาใส่
อืม
มันฮ้อนมันได้เอาเอานี้คีบไปเรา ไปกับมือคีบมันของตี
อืม
<laughs>
ทำตั้งแต่หนุ่มๆแล้วเนาะปะ
เอ้ยทั้งเต็มนุ่ม
ทำมีดแพ้ใช้เอง
อ่า
อืม อันนี้เอิญอะไรอย่างนะปะ
อันนั้นมัน อยู่บ้านเฮาละเอิ้นตาง
แตง
ตางเอาปั้นดินเอา
เนี่ย แก
เอ่อปั้นเอาดินดินด่าอันเดียวนั้นน่ะนะ
อืม
ปั้นแล้วมาตากคือมันแห้ง
อืม เนี่ยเอาเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เออเอามาใส่นี่เพื่อบ่บ่ให้ไฟไหม้ เพราะตัวนี้คือไฟนี่เนาะ
ครับ
เอาเอานั้นสูบตัวนี้เขาสูบสูบสูบลงนี่บ่ให้ไฟไหม้ไฟบ่ไหม้ดิน
โอเค
เออ มันอันน้อยอันใหญ่มันอยู่นี่เบิดเด้
อ๋อ อันนี้ก็แทน
เออลูกระเบิด
เอาลูกระเบิดอ่ะ
เออ ลูกระเบิดแล้วมาเอา
โอ้
เอาอัน เบื่อมันออก เอาเบื่อมันออกแล้วเอามาเฮ็ดอัน
อืม
หาห้องตี
ตีมีด
ห้องตี
อ๋อไปยุกทางนั้นเนาะ อ๋อ
อันนี้แล้วมัน ลูก ร้อยสองอันนี้ลูกแปดห้าของรถตั้งเนี่ยนะ
อืมรถถัง
รถหุ้มเกาะรถตั้ง
อ๋อ อันนี้ที่ ไอตัวนี้ลงมาจากเครื่องบินเนาะ
บอแม่น
ไม่ใช่กะ
มาจากปืน
ปืน
ปืนอันปืนใหญ่
อ๋ออู้หนานี่เลยอ่ะ อ๋อครับ โอเค เออแม่ไปเดี๋ยวแทนแม่ก่อน
อันนี้มา ก่อนบางอันของ ร้อยห้าสิบห้า
อันนี้ไอ้อะนะ
บางร้อยห้าสิบห้าอันปืนใหญ่
บ้างปืนใหญ่อะ
อ่า ลูกลูกมัน
ลูกอันนี้ลูกมั้งอะ
เออลูกมันแหลมมันอยู่อยู่อยู่ตรงนี้
โอ
แล้วเป็นมือมันอยู่ในนี้
้ อ๋อ
มันส่งกันเลย เรามีเราใหญ่ๆทำนี่
โอ้ อืม
ยิงแต่เมืองสุย
เมืองสวย
เออเมืองสุยมาตกอยู่เฮาพี่
โอ้
ไปได้หลายกิโลเมตรได้
โอ้พลังมันเยอะเนาะ
ไปไกล เออ
โอ้
เสียงมันออกขึ้นพอแต่ได้ยินกึกตึงนี่เลยอ๋อบนนี่ต่ำพี่โลได้
อืม มันมันมีเสียงบ่
มีเสียงมามันเสียงมันมาแล้วจอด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 เลยได้
อ๋อ
อยู่ไปทางเรือ
เอาสวนเอาสวนนี่นี่
ปักกิ่งหวานดิ
อ๋ออันนี้เอิญอย่างก็แม่
สวน
ส่วน
สวน
เออมีพระเอกก็ต้องมีนางเอกอ่ะ
เออมีไปเองนางเอง
<laughs> เออ อันนี้อย่างบ่
ยา
แยกอ่ะ
ยาอันเอาเฮ็ดกัน พื้นเมืองเนี่ยไปให้ไปใส่
ปุ๋ยเป็นเม็ดสีฟ้านะบ่
เออบอกอันเออ
มั้งเหรอเอามาแช่น้ำอีกที
เสร็จเอา
อ๋อ
เอาไปหด ต้นไม้
เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวนี้กูอยู่นี่แล้วนะเว้ยไป
หมากเพชรของ อ่าเผ่า ลาวร่วมกันครับ กิจการยามแรง อันนี้เปิ้นเอิญอย่างแบบมาเอาขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่น
คือขี้ไก่นะบ่
โอ้เอาขี้ไก่
ที่มันปนกับขี้ไก่เนาะ
เออ ไปเอาจุกมาพูดก่อน
อืม ขอเอาเป็นขี้ปูนตึงขี้ปูนตึงขี้ไก่เนาะขี้เป็ดรวมกันเลยเนาะ
เออ ขี้ไก่ขี้ปูน ขี้เป็ด เป็ดขี้ไก่ ขี้ปูนเอา
ปุ๋ยธรรมชาติเนาะแม่เนาะ
เออ
นะแม่ไอ้ก็ส่วน
แล้วสวน
แต่แก้นี่เปล่ากับแสนเองเนาะแม่เนาะ
เออก็สานเอง
เอาครบเครื่องแต่แต่เนาะ
เออมันทำเอง
ทำได้หมด
อืม
โอ้แสงกำลังสวยเลย
ว่า
กิจกรรมยามเย็นเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ใส่ทุกวันก็ครับ
บอก
กี่วันใส่ครั้งหนึ่ง
โดนๆยังสื่อบัดนึง
โดนโดนนี่ประมาณ
ประมาณสาวมื้อ
แสวันเนาะ
เจ้าสาวหวานแล้วก็ใส่ มันขึ้นสูงแล้วเสา
อืม ปลูกผักกินเอง
หากินเอง
นี่บอก
ปล่อยเลย ได้ อืม
โอ้ยแม่แหบแบบนี้ตั้งแต่สาวๆแล้วบอก
ไปเล็กมา
ตัวเลขเลย
เออ แค่แล้วกัน
คุ้นชินกับไม้ ไม้แขนนี่เนาะ
อืม แค่หาบแล้วก็หาบน้อยหาบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม โต
ไม่ค่อยจะมาสุดเขา
อันนี้ต้นอะไรแม่เนี่ย
ต้นมะเขือดิน
ถั่วดิน อันนั้นหมากเพชรเนาะ
เออขอเพชรอันนั้นนะ
ถั่วดินนี่ใส่ปุ๋ยปะ
บ่
มันต้องใส่เนาะ
บ่ใส่
โอ้แปลงผักสะอาดมาก ต้องขยันมาเอาแย่ออกนะแม่เนาะ
เออ
พรวนดินตลอดนะแม่เนาะ
เออ
โอ้สวยงาม
ใส่ฝุ่นก้อนมาเลยนะ เป็นบางงามเลยได้ใส่ฝุ่นตื้ม
อ๋อใส่รอบโคนต้นเลย
เออ
อืม ใส่ละทีละสองกรัมเนาะ
อืม
อืม
เอาฝุ่นใส่แล้วจังจุก
โอ้อันที่แม่นี่งัวแม่ก่อนน่ะ
แม่น
มาแม่นบ่
เออ มาเพิ่นมาเพิ่นกันเลย
โอ้มะเขือก็มีสาลี
โอ้มีมัดไว้หลุดอย่าอยู่ไกลเด้อ
ครับ ที่ไหนก็แม่
มีมัดอยู่ลองนี่
อ๋อ
ที่เราเอาฝุ่นคือแล้วมีมัด
โอ้ นี่หอมแบ่งก็แม่
แล้ว บ่แบ่ง
โอ้ อันนี้ปลูกได้กี่มื้อแล้วแม่ประมาณใหญ่ประมาณนี้อ่ะ
ได้เดือนปลายแล้วอันนี้
อันนี้เดือนแปดแล้วบ่
เออ
ประมาณกี่เดือนมาถึงจะออกหน่วยแม่ออกลูก
บรุนแล้วมันก็ออกแล้ว
อีกสักอัน สองอาทิตย์ก็ออกแล้วบ่
ยังยังบ่ทันออก
ยังไง
เออ สามสามอาทิตย์
อืมเอาเริ่มมีดอกแล้วเนาะ
อืมเริ่มมีดอกแล้ว
มีดอกละ
มันบกงามนะ
ดูแปลงผักแม่นี่สะอาดเด้อ ขยันล่อขยันเอาแม่น้ำไม้เนาะแม่เนาะ
เออ
พวงมะเขือ พืชผักสวนครัวนะปลูกไว้กิน อ๋อแตงแม่นี่แก่หมดแล้วเนี่ย
เออ
มันกินบะทานก่ะ
เออ
เก็บบะทานกินบะทานบ่
กินบ่ทาน บ่มีเด็กน้อยกินเถอะ
แก่หมดแล้ว
บ่มีเด็กน้อยแล้วบ่มีผู้กิน
<laughs>
ผู้ใหญ่กินบ่ได้
ยายกินมาเยอะแล้วเนาะ
เออ แก้วเรากินบ่ได้ดี
โอเคเดี๋ยว ตามคุณพ่อไปต้อนงัวเข้าคอกก่อนครับ แม่หากินไกลเนาะ
เออ
ตกแรงมากับมาแตมงัวเข้าแรงเนาะ
อ่า มือแรงเอ่อเข้าแรง มือหุ่งมาก็ ปล่อยออกไปกินหญ้า
<laughs> คอยฟังเสียงกระดิ่งเนาะก็จะจำจะจำเสียงกระดิ่งได้
เออ จำเสียงกระดิ่ง อ่า
อันนี้กับหมู่บ้านนาเพิงอยู่บ่
เออบ้านนะเพิ่ง ตะกี้แต่ก่อนก็อยู่พุ่นอยู่วัดพุ่น
อ๋อ
เออแล้วก็ออกมาหาหา
อันนี้เป็นหัวบ้านบ่
เออเป็นหัวบ้านแหละ
อืม
ยังคุ้นหัวบ้านแทนยังอยู่ ภาคนั้นพุ่นยัง
เออแถวนี้เฮือนบ้านเฮือนใกล้กันเนาะ
เออใกล้กัน
ติดติดกันเลย
เออ ก็ออกพุ่นมาได้ <laughs> วัดวันนะพุ่นมา
อืม
แต่ก่อนบ่มีอยู่นี่นะ
เขาออกมาหาถนนหลวงเนาะ
เออเขาเขาเฮ็ดทางดำมาแล้วจึงออกมาหาทางดำ
อืม ดูบ้านบ้านสวยหมดแล้วเนี่ย
<laughs> สวย
จริงบ้านสวยแล้ว
เออเออ
โอ้บ้านแต่ละหลังสวยๆทั้งนั้น บ้านสวยๆกันหมดแล้วแถวนี้ จะติดแต่ถนนเนาะถนนกับรั้วกับเป็นแบบดั้งเดิมอยู่
อย่างเดิม
นี่กับงัวป่อเนาะ
บ่แม่น
มันแม่นไง
เออ
ส่วนหลายนี่จะมีงัวทุกหมู่บ้านเนาะ
เออมีงัวทุก
ทุกหลังคาเรือนบ่
ทุกหลังคาเฮือนงัวเนี่ย
อืม
มีหมดทุกหลังคา
เลี้ยงไว้ขายเนาะ
เออเลี้ยงเอาขี้มันใส่นาใส่เข้า
อ๋อ
มันเลยใส่ ใส่ขี้มันถึงเป็น
ครับ โอ้ เนี่ย แม่สวยทั้งนั้น หลังโตๆเลย นี่ก็แซงใหม่เนาะ
สร้างใหม่
แต่ส่วนหลายจะเป็นทรงแบบเนี้ยเนาะป่ะเนาะ
เออ
นิยมกันนะที่แล้วเนี่ย
นิยมแนวนี้เบิด
มันดูแน่นแน่ดีหรอปะ
เออ
ใหญ่ โอ้หรือว่าแบบดั้งเดิมเลยเนี่ย
ทางเดียว
งามนะผมชอบแบบนี้นะ
ชอบแบบนี้
ผมชอบแบบนี้นะผมรั้วปูนนี่ผมมาชอบอ่ะ
เนี่ยตัวนี้เนี่ยดินเขา
อันนี้ดีป่ะ
เออ
อ๋อ
มาอยู่
ที่อีกมีนี่อีก
มาอยู่เนี่ยเดี๋ยวแปลงเฮือนเดี๋ยวนี้เอามา
อ๋อถ้าผมซื้อนี่กี่ล้านอ่ะ
<laughs> บ่ซื้อเลย
ฮะถ้าผมจะซื้อป่ะขายให้กี่ล้าน
<laughs>
ขายบ่
เออ ขายก็ได้ <laughs> ตัวนั้นมันของผู้หนึงละ
<laughs> อืม
ของเงินเฮือนอยู่กองวัดนั่นตัวนี้ไป
เอาไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
เออ นั่นลูกหลาน
โอ้
เฮ้ยคือว่าเห็นอยู่นี่ไปใส่ละ มันว่ายมาหาเดียวกันหรอ
ไม่ไปแล้วแกบอกมันหลอกบอกอ่ะ
<laughs> เออ
ไอ้หมูพุ่นมาแม่นบอก
เออบ่แม่นละ
อืม
อืม หมูป่าลาน
อันนี้ลูกงัวป่ะ
เออ ไง หมูป่าวุฒิทางไปลาน
หลงอ่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จางหาแม่แล้วกันอ่ะ
อืม ลงทุนด้วยแหละ
งัวเยอะ
ว่ามันขึ้นแล้ว เขาอยู่ขึ้นท่าก็ได้เนาะ
ฮะ
มันขึ้นมาขึ้นแล้ว
เคลื่อนไปหมดแล้วบ่
เออ
อ่า
เนาะไปตาป่าแล้วเนาะ
โอ้ได้กะ
ย่างตาป่าดิ
ได้ก่อ
ย่างตามธรรมชาติตาป่าให้
ครับ อ๋อ แย่มัน มันหมายย่อยเนาะป่ะเนาะ แย่มันบางๆบ่แท้น่ะ
เออเอาว่า
โอ้อันนี้แห้งหมดเลย
แห้งหมด
อันนี้บ่อค่ะนะบ่อชาวบ้านหรือว่าบ่อ
เออ ชาวบ้านนี่แหละ
อ๋อ
พอจกให้มัน ยิงน้ำแล้วมันน้ำบ่อยู่
น้ำมาอยู่จื้อมองมด
เออ
โอ้ถ้าน้ำเต็มนี่คักเนาะ
เออ ยามเดือนเก้าเดือนสิบแล้วเต็ม
อ๋อเต็มกะ
เออยาม เดือนนี้เดือนเดือนหนึ่งเดือนสองไปละแห้ง
อืม
พอเดือนสามแล้วหมดเลย
เออ เส้นทางธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์
เข้าสู่อัน โดงไม้แปลกครับ เนาะป่ะล่ะ
ลงไม่แตก ย่างเลาะลีนตามธรรมชาติ ป่าธรรมชาติ
ถ้าช่วงเกี่ยวข้าวเอางัวมาปล่อยก็บอก
เออเกี่ยวเข้าละ อะไรวะพี่เขาเกี่ยวเอาเข้าออกเลยอย่างเอาลง
อ๋อ
ฮึฮึ
ช่วงนี้บ่มีเฮ็ดบ่แถวนี้
มีเห็ด เห็ดยาง
เฮ็ดที่แม่เอามาขายเมื่อเช้านี่เห็ดอะไร
เออเห็ดเห็ดก่อนะนะ
เห็ดก่ออ่ะ
เห็ดก่อเราบ่ออยู่อันนี้ออกอยู่ป่า ป่าใหญ่พุทธ
อืม
ป่าแปลกนี่มีแต่เห็ดยาง
เห็ดยางอย่างเดียว
เออ
ครบทุกตัวเนาะ
เออ
สิบสี่ตัว
โอ้ย เออแบบนี้นะมัน อันตัวใหญ่คืออันตัวดำนี่แล้วมัน สามล้านสี่ล้านนี่แหละ
ฮะ
สี่ล้านนี่แหละ
บ่แพงอ่ะ
เออบ่แพงเลย อันตัวถึกน้อยๆอันนั้นมันแพงเลย ตัวถึกน้อยนะมันห้าล้านก็ได้
เอาทำไมแพงอ่ะ
เออตัวถึกน้อยแพง
กะ สี่ห้าล้านกับบ่แพงกับบ่ห้าหกปานนะกะ
เออแล้วอันเป็นอันสื่อน้อยอันนั้นนี่ คือตัวแดงทางนี้นี่ อันนั้นแหละมันคำพูดสี่ล้านบ่ได้ของเขาได้
อ๋อ
เอ้ามาเอาเหือเลยเนาะ เขาบอกอัดประตูดิ ยังกายคอกเลยบุ
<laughs> อ่าเพื่อนๆทั้งหมดนี่ก็เป็น กิจกรรมยามแลงนะครับสำหรับ ชาวบ้านที่นี่นะครับ เวลาว่างจากการเฮ็ด อ่านาข้าวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค พรุ่งนี้เจอกันครับผมจะเดินทางไปยังเมืองคามต่อครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ